เฮ้ยยากจังเลยตั้งหลายเดือนแล้วยังเลิก ชุมนุมไม่ได้เลยอ่ะ
เลิกเลือกไปเถอะนะ
นี่เธอปิดสผมอีกแล้วเหรออุ๊ย
เฮ้ย
อุ๊ยผู้ชายมีผู้ชายแอบมองพวกเราด้วยแหละเออช่างแม่งกัน อืม อยากได้ชุมนุมที่แบบสงบสงบเงียบๆสบายสบายไม่ต้องทำอะไรเลยยิ่งดีพวกดนตรีก็กีฬาก็ไม่เอาหรอก
เอาน้องคนนี้คิดในใจไหมนะจากเนี้ยนะ
โอ๊ยกูจะรู้ไหมเนี่ยอีดอกทองนี่
ทำอะไรกันอยู่นะน่าเครียดเชียว
<sighs>
กำลังชิมกำลังกำลังชิมมะพร้าวเลือกชิมชิมอยู่เลยค่ะ ฟันนี้
ตอแหลนะมึงอะ
หนิงเลือกชิมนมอะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะเมื่อกี้เธอยังฟันผุอยู่เลยไม่ใช่เหรอเออ
บาส พอดีเลยมะพร้าวก็เลือกบาส
พ่อมึงดีอีดอกทอง คือคือคือว่าแบบว่าแบบว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเลยอ่ะ
ชอบบาสเหรอ เราก็ชอบบาสเหมือนกัน
<sighs>
ดีจังได้อยู่ชุมนุมเดียวกัน
จ้ะโอเคจ้ะ
แล้วเจอกัน โอเคก็ลูกชุมนุมกันเลยนะ
แหมพอผู้ชายไปเธอเสียงกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยนะ เออทำไงดีอะฉันเล่นบาสไม่เป็นละตายแน่เลยอะ เธอจะเดินพูดอะไรออกไปเนี่ย
ไม่เป็นไรนะ โอเคไหมจ๊ะ
ต้องลงเสียงเธอจะเป็นอีดอกทองดิ
เออก็หาจะถูกดี
โอ้ยโอเคก็ได้